สุดยอด เทพบิว ภูริพลบุญสอนผงาดขึ้นที่หนึ่งของโลก วิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ชาย ยู สิบแปด ล่าสุดแฟนๆกีฬาชาวไทยยิ้มได้เมื่อทางสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติ World Athletics ได้ยืนยันการ จัดอันดับโลกในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีหลังสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม ออกมา ผลคือเทพบิวภูริพลบุญสอน ติดอันดับหนึ่งของโลก โดยในการแข่งขันครั้งนี้บิวภูริพลบุญสอนลมกรดชาวไทยได้สร้างสถิติใหม่ในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชาย ในกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่ สิบจุดศูนย์หก วินาที และคว้าเหรียญเงินมาครองได้ ล่าสุดสหพันธ์สมาคมกรีฑานานาชาติ World Athletics ได้ทำการอัปเดตข้อมูลผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวิลด์แอธเลติก ดอท ออร์ก จัดอันดับโลกในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ชายรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี หลังสิ้นสุดเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม ออกมาและบิวภูริพลขึ้นอันดับหนึ่งของโลกร่วมกับคริสเตียน มิลเลอร์จากสหรัฐอเมริกาที่ทำความเร็วได้เท่ากันไว้เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้แฟนๆหลายคนยังคงเสียดายเพราะในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ชายในรอบชิงชนะเลิศเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง บิว ภูริพลทำสถิติไว้ที่ สิบจุดศูนย์สอง วินาที แต่ทาง World Athletics ไม่รับรองผลการแข่งขันวิ่งเนื่องจากขณะแข่งขันมีลมเข้ามาช่วยเกิน สองจุดศูนย์ เมตรต่อวินาทีหรือ สองจุดสี่ เมตรต่อวินาทีทำให้ผลการแข่งขันจะรับรองเวลาของนักกีฬาทุกคนในรอบรองชนะเลิศเท่านั้น ภูริพลบุญสอนที่ทำได้ สิบจุดศูนย์สอง วินาที ตอนนั้นมีลมส่งอยู่ที่บวก สองจุดสี่ จะไม่ถูกบันทึกในสถิติ โดยเวลาที่จะถูกบันทึกใน World Athletics ของเจ้าบิวจะเป็นเวลาที่ทำได้ในรอบรองชนะเลิศ นั่นคือ สิบจุดศูนย์หก วินาที ที่ตอนนั้นมีลมส่งอยู่ที่บวก หนึ่งจุดสี่